เป็นภาพที่สวยงามนะคะ เก็บภาพบ้านลุงพลค่ะ ค่ะ ตรงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ เป็นช่วงที่พระอาทิตย์จะตกดินพอดีค่ะ สวยสดงดงามมากค่ะ นี่ก็เป็นเศียรของปู่นะคะ ตรงหางนี่จะเป็นช่องพอดีพระอาทิตย์ตกดินเลยค่ะ จะเป็นช่องระหว่างพระอาทิตย์ลงตรงร่องหางปู่นะคะ สวยมากค่ะ เป็นภาพที่งดงามมากค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมาก เป็นภาพที่สวยงามมาก หาดูชมได้ยากหน่อยนะคะ นี่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกดิน สวยมากค่ะ สวยมากเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ นะคะ ตรงร่องหางปู่พอดีค่ะ สวยสดงดงาม ขอให้ได้รับพลังกันทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านค่ะ ก็เลยถ่ายไว้ชมพอดี มีความสุขทุกท่านนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ